ครับ ฮะ
น้ากระชังอยู่นี่ไหม
ไม่อยู่ครับพี่วัดแกไป
ไปแล้วเห็นแกไม่ถือ
อ้าวเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหน ลองตะโกนถามไปดู ไอ้ที่กระดี่เหล็กหรืออะไรครับ ที่ใช้ เหยื่ออะไร
ใกล้จบ
กระดี่เหล็กใช่ไหม มันต้องใส่มันจะกินแบบมีแสงว่ะ
มันกินมันเหมือนมันกัดอยู่กับที่พี่ ใช่ไหม
ไม่ มันไม่แตะเลยอันเนี้ย
เหรอ
อันที่ไม่มีแว็บ หรือเป็นที่จังหวะไม่รู้ เดี๋ยวลองดูอีกที
แต่นักตูนแกใช้ปลายางก็กัด
เหรอปลายางใช่ไหม
เออ
แสดงว่าเป็นที่จังหวะ
แกกัดแกใช้ปลายาง
กัดดีนะผมว่าน่าจะปลายาง
ปลายางนะ
ปลายางน่าจะส่งมันนะ
มันไม่กัดเลยนะไม่โดนอะไรเลย โดนแต่ไอปลาที่มันไม่ใช่ปลาช่อน โดนตึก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  มันเป็นอะไร แต่มีตัวขึ้นอยู่นะ
เหรอ
มี เห็นขึ้นอยู่2-3ตัว เนี่ยขึ้นใกล้ๆเนี่ย
อืมฟางขึ้นโซนหน้านี้หมด
แต่ไกลๆอาจจะขึ้นแต่เราไม่เห็นหรือเปล่า ทางนู้นปลาน่าจะเยอะกว่าขึ้นบ่อยมาก
มันให้อาหารปลาไง
แต่บางทีมันก็มีพวกนะ ช่อนอ่ะที่พี่เคยไปมาบางทีท้ายบ่อมันก็อยู่
อืม อืม ต่อดับ
มันจะไม่สำเร็จเลยนะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่สำเร็จแล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
อะไรพูดยืนอยู่
ก็ยังไง
ก็เฉย
เหยื่อนะ
ๆนะ
เหยื่อพี่นะ
ไม่รู้ดิ ผมก็คอยเฉยๆ แต่พี่ว่าแต่แกเฮ้ย ตามไหมวะ
ไม่ตามหรอกมันเป็นปลาที่มันมาโดนเหยื่อเราลากมาโดนมัน พวกปลานิลปลาอะไรพวกนี้มันนอน
โอ้โหดูปลาอะไรไม่รู้
ถ้าปลาช่อนอ่ะถ้ามันกัดแล้วอ่ะส่วนมากติด
เนี่ยพี่ตรงหน้าเนี่ย
ติดแล้วจะหลุดหรือเปล่านะ นอกจากปลาเล็กๆที่มันกัดแล้วมันไม่ติดมาโฉบๆลง ถ้าตัวใหญ่ขนาดครึ่งโลขึ้นนี่มันกัดลงเลยไม่ต้องห่วงหรอกโดนแน่นอน แค่เทสนี่ก็หมดแล้วมั้งปลา
ติดอะไรเนี่ย
ที่ว่าเอาได้อยู่นะแถวนี้ ปลามันก็มีไซส์โต
เขาชอบนั่งแคะกันนะ เห็นปลาขึ้นเงี้ยเขานั่งเฝ้าจนได้
เขาจะเฝ้าทำไม test เอาปลาเห็นปลาขึ้นก็รู้เรามันมีปลา เขาลองเราเดินไป test ตรงอื่น
ไม่ใช่หมายถึงวันตกอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
เขาก็ต้องแคะอย่างนั้นแหละปลาช่อน ขึ้นตรงไหนก็ต้องตีย้ำตรงนั้น
มันก็ไม่ไปไหนของมันจริงๆนะ
มันก็อยู่แถวๆบริเวณแถวนั้น แต่นี่มันจะกัดหรือเปล่าแค่นั้น บางทีลากตรงมันก็ไม่กัดกันนี้ดิ จริงๆนะเนี่ยตั้งแต่ใช้เหยื่อยางมันยังไม่โดนปลาสักตัว เป็นไปได้ไงวะ
เรายังไม่นี่เปล่า มันก็ไม่จะกินง่ายๆนะ
ก็เอากระดี่เหล็กตีจริงๆนะ
ดู
มันเป็นเรื่องทำให้คิดนะ
ไม่รู้
ก็กระดี่เหล็กตี
ไม่ใช่พี่บางบ่อแม่งเป็นอย่างเงี้ยแหละมันไม่สกัดเสมอไปหรอกนะ
อ้าวกระเจ๋งตีกระดี่เหล็กได้หลายตัวแล้วพอเอาปลายางตีกัดไหมไม่กัด พี่เอากระดี่เหล็กตีกัด <laughs> ที่เดียวกันอ่ะ ที่ตรงที่มีปลาอ่ะ
ทำนี่แหละ
เขาไม่ไปหลังบ่อแล้วหรอ
ไป เราก็เดิน test ไปเรื่อยๆแหละ ผมบอกแล้ว test ก็หมดวันอ่ะวันเนี้ย
ไหนกุ้ง
ข้ามไปแล้ว
ลอง
นั่นๆปลายังไง เราเกือบปลาช่อนกับโลกว่านั่นนะ
ไม่แน่อาจจะเป็นปลาช่อนขึ้นเบาๆแต่น้ำแรง
เมื่อกี้ขึ้นเห็นตัวเลย
เอออาจจะเป็นปลาช่อน แต่ถ้าขึ้นไอ้แรงๆดีดหางน้ำบุ้ยลงมา เฮ้ยโดนแล้ว
ฮะ
อุ้ยไม่ใช่เฮียมันไม่ใช่ปลาช่อน
ตรงไหน
มันโดนเฮ้ย
ปลาหรอ
โดนอีกแล้ว
นะ
มันน่าจะไม่น่าใช่ปลาช่อนนั่นน่ะเห็นป่ะไฟท่วมมันอ่ะมันน่าจะโดนตัวปลาที่ขึ้นเมื่อกี้แหละ แล้วมันก็หนีไป อุ้ยเนี่ยเห็นไหม้
โอ
เห็นไหม
เออ
เนี่ยที่บอกมันโดนอ่ะ <laughs> ตึกตึกตึกอ่ะ
ปลาอะไร
เหมือนปลา
ปลาจีน
ไม่ใช่เหมือนปลายี่สกหรือปลาอะไรวะ นี่แหละไอ้ที่มันตึกแล้วมันไม่ติดอ่ะ ปลาพวกนี้แหละ ถ้าเป็นปลาช่อนอ่ะมันตึกมันเรียบร้อยมันโดนเบ็ดอยู่แล้ว ไม่พลาดหรอก เขาบอกนี่ปลาพวกนี้มันเยอะ มีโอกาสโดนสูง โดนตึกตึกตึกแต่ไม่ติด
ถ้าเป็นปลาช่อนมันนุ่ม
ใช่มันเกาะติดไปแล้วช่อน
คือว่าไปไหนของแกวะ
โดนเนี่ยโดนในปลาย มันไม่ใช่ปลาช่อนมันเป็นปลาที่นอน
ปลาบางบ่อเลยบางบ่อไม่เอากระดิ่งเลยนะ
แต่ถ้าจาแกวเช็คเกลมันกัดเนี่ย น่าจะกัดที่มันตีหมายธรรมชาติมันยังกัดเลย <laughs> แต่ทำไมมาตรงนี้มันอาจจะเป็นที่น้ำแต่มันอาจจะเป็นเหยื่อ ไม่ค่อยเต็มเหยื่อไม่ชัด มันอยู่ระยะไกลเงี้ย
ผมคนนึงอะไม่ชอบตีเลยน้ำเขียวๆเงี้ย
ตีใกล้มันตีไม่ใกล้มันมันก็ไม่ติด แต่ไอ้กระดี่เหล็กมันแวบไง โดนอะไร
ฮะ
โดนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามองก่อน
นะ
นี่มอง ขึ้นหลายตัวแล้วตรงเนี้ย
เออ
ขึ้นจิบแบบเห็นเลยล่ะ
มันก็น่ามีหลายตัวอยู่แถวนั้น กัดกันนะ
ตีไม้แรกกระโดดเลย
ติดอยู่วะ ก็เลย
อ้าวเฮ้ยกระดิ่งไม่ทำงานว่ะพี่ กระดิ่งไม่ทำงาน <laughs> ต้องขยับแล้วมั้ง
ลอง ตรงนี้ที่มานั่งก็ยังไม่โดนโดนแต่ปลา อะไรวะไลฟ์สดอะไร เขา test ยังไงหลักการ test เดินรอบบ่อหรือ test ที่เดียว
ก็ เดินเดินเดินแล้วก็ดูปลาอย่างเงี้ยพี่ เดินดูปลาขึ้นกัด ของปลา ว่ามันกัดดีไหม
นึกว่าเอาแค่หัวบ่อก็รู้แล้วอะไร
บ้าดิไม่ได้
ก็เห็นมันอยู่ตรงนั้นอยู่
บาง ก็ บางทีอ่ะ ผมเดินกันรอบบ่อแม่งไม่กัดหรอกแม่งมากัดอยู่ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆเนี่ย นี่ไงบอกแล้วมันไม่กัดหรอก มันไม่กัดหรอกพี่หนึ่ง <laughs> มันกัดแล้ว
ก็ดีป่ะ
<laughs> ก็ดี
ก็ดีเหล็ก
เออ
ก็ใช่ไง
<laughs>
ลองกระดิ่งยางดิ
ฮะ
ลองกระดิ่งยางดิ
มิดคอเลย โอ้ไม่นะ
ลองเอาให้ได้สักตัวนี้
ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อน <laughs> มันกัดกระดี่เหล็กนะครับก็ มาเทสปลาบ่อครับไซส์สวยๆงั้นเลย กัดตัวนี้ก็ ไซส์สวยอยู่เนี่ยดูดิ 7-8 ขีดเนี่ยครับซัด เหยื่อยางจัดกระดี่ยางจัดเต็มนะครับตีกระดี่กัดเป็นว่าเล่นเลยนี่ครับโอเคเลย โอเคครับผม สุดยอดมากครับ